ช่วยบอกวิธีฝึกแยกรูปแยกนามทำอย่างไรครับ
ท่านจะต้องหัดถอยมาดูโดยการที่ ฝึกเนี่ยนั่งเห็นรูปตัวเองนั่ง หลับตาซะไม่รู้ไม่ชี้แต่สิ่งใดแต่เพ่งกับรูปนั่ง เนี่ยเอียงไปซ้ายก็รู้เออเอียงไปทางขวาก็รู้ ยกมือขึ้นมาก็รู้เนี่ยยกมือขึ้นมาอย่างนี้รู้ท่านท่านฝึกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยท่านจะเห็นรูป
รูปคืออะไรครับอาจารย์
รูปอ่ะมันเป็นที่อยู่ของอายตนะครับ รูปก็คือเรือนกายเนี่ยท่านจะเห็นชัดเลย พอท่านเห็นชัดตรงนี้ท่านว่าอ๋อไอ้รูปเนี่ยไอ้ที่ผัสสะมันยังแบ่งแยกย่อยออกเป็นช่องต่อต่างๆหกช่อง นะครับ
ช่องต่อทั้งหกมีอะไรบ้างครับ
ช่องแรกก็คือตา ที่เห็นรูปช่องที่สองคือหูได้ยินเสียงช่องที่สามคือจมูกกลิ่นช่องสี่ นะครับลิ้นได้รสช่องห้าคือกายทั้งห่อหุ้มนะฮะในลูกกระดูกของท่านเนื้อเลือดเนื้อของท่านตัวที่หกนะครับที่เขาไม่เคยพบไม่เคยเจอกันมาเลยในวงการสงฆ์นะครับทั้งๆที่มันมีอยู่ก็คือสมองนะครับ สมองเป็นช่องต่อตัวที่หกใช้สำหรับพิคิด นึกคิดพิเคราะห์จำแนกแยกย่อยนะครับ
ไม่ใช่ใจคู่กับธรรมารมณ์เหรอครับ
ส่วนใจนะครับ กับธรรมารมณ์ที่เป็นอายตนะตัวที่หกนะครับ ไอ้ใจนั่นคือการผัสสะ นะครับผัสสะมันผัสสะทางตาหูลิ้นจมูกกายอยู่แล้วเข้าใจไหมฮะ มันต้องผัสสะผัสสะทางตาก็เห็นรูปใช่ไหมผัสสะทางหูก็เห็นเสียงผัสสะทางจมูกก็เห็นกลิ่น เนี่ย มันผัสสะอย่างนี้พอผัสสะปุ๊บอาการผัสสะแล้วก็มีการปรุงแต่งนะครับซึ่งมันลึกลงไปอีกธรรมะตัวนี้เขาเรียกว่าใจ
อ๋อ ใจเกิดทุกช่องทาง และใจเนี่ยผัสสะกับอะไรครับอาจารย์
ก็ผัสสะทางอายตนะและตัวที่เป็นเหตุของอายตนะในการผัสสะคืออะไรก็เรียกวิญญาณนะครับวิญญาณก็ ก็เป็นส่วนหนึ่งของจิตนะฮะ ในบริบทนั้นๆท่านจะต้องเข้าใจอย่างนี้ท่านถึงเรียกว่าแทงตลอด แต่ท่านจำมาอย่างที่ข้าพูดให้ท่านฟังอย่างนี้ไม่เรียกแทงตลอดหรอกแค่เป็นความรู้ ไม่ใช่ความจริง
ความรู้กับความจริงเนี่ยต่างกันอย่างไรครับ
เหมือนส้มนี่หวานนะครับแค่หวานแค่เขาบอกว่าส้มนี่หวานแต่ท่านไม่ปอกเปลือกไม่ชิม มันหวานไหมครับ
ชักไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะไม่ได้ชิมเอง
เขาเรียกหวานความรู้นะครับ นะครับ มันไม่ใช่หวานความจริงนะครับนะฮะ หวานความรู้กับรู้ความหวานต่างกันไหมครับ
ต่างกันครับ
คนส่วนใหญ่แล้วคือหวานความรู้แต่ไม่ค่อยรู้ความหวานแล้วก็มาสอนกันนี้กัน
ตอนนี้อาจารย์ป่วย อาจารย์มีวิหารธรรมอะไรเป็นเครื่องอยู่ครับ
ข้ามีกำลังเขาเรียกกำลังทางจิตอย่างหนาแน่นเป็นตบะอันแก่กล้ามาตั้งแต่ฝึกตอนนี้มีกำลังอย่างพวกท่านเนี่ย มันก็มองเห็นตัวเอง ตราบใดยังมีรูปข้าต้องเป็นอย่างนี้ธรรมดา ปวดท้องอย่างนี้เกร็งท้องตะคริวกิน ร่างกายหดหายน้ำหนักหดหาย เนี่ยพร้อมกระดูกขึ้นหน้าโครงไปเป็นธรรมดาของมันเพราะว่าเรามีรูป
แต่กายเนี้ยเราเป็นเจ้าของนะครับ
เพราะเรา มืดมัวเมาไม่มีธรรมะไงครับที่จะไปเรื่องรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นอะไร อนุโลมยังไงปฏิโลมยังไง วงล้อของมันเป็นยังไง คนที่มีธรรมะคนที่มีครูบาอาจารย์ชี้แนะเขาจะชี้แนะเรื่องนี้ชี้แนะให้ท่านเห็นเรื่องของ รูปนามและอายตนะ ว่าอายตนะมันเกิดขึ้นได้ทั้งหกทางท่านน่ะไปเป็นเจ้าของตัวเองไม่ได้หรอก นะครับและอายตนะทั้งหกทางไม่ใช่ท่านเป็นเจ้าของ